เนี่ยฮะ แต่ว่าจะได้กินมดแดงนะครับเนี่ยมดแดง มาทำรัง เนี่ยแตกใบอ่อนสวยเลยพยุงกำลังแตกใบอ่อนนะครับใบไม้ผลิแล้วเนี่ย ต้นเล็ก ตรงนี้มันผลิก่อนใส่ปุ๋ยดีมั้ง นี่ชมพู่ มาขุดมันครับ <laughs> นี่ขุดมัน นี่นี่นี่ เนี่ย เห็นดินดินแตกระแหงนะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ย เนี่ยถ้าเห็นดินแตกๆนี่ก็แปลว่ามันหัวใหญ่แล้วเนี่ย เป็นบ้านพื้นบ้านนะมันโบราณครับ คนเฒ่าคนแก่ชอบนะครับ มันโบราณนะครับ สมัยโบราณนี่ถ้า อันเนี้ยเอาเอาถอยไปถอยไปถอยไปแชโดว์ ถอยไปจะขุดมันละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ ตั้งกล้องไว้ เดี๋ยวขุดมัน เห็นไหม แชโดว์ไม่ต้องมากวนใจ เดี๋ยวจะขุดมันให้กิน นี่ ขุดมัน ไอ้ดินระแหงจะต้องเป็นมันหัวใหญ่แน่ๆไม่ต้องห่วงมันหัวเล็กยังไม่ขุด ขุดหัวใหญ่ดูก่อน เอาไปต้มซะหน่อยโอ้ถูกใช่ใช่ใช่ถูกมันแล้วเนี่ย มันหัวใหญ่ มันหัวใหญ่ ขุดง่ายสุดด้วย คือถ้าไม่ขุดแล้วมันก็จะ มันก็จะเน่านะครับพอถึงฤดูฝนมามันจะเน่าแล้วก็แล้วก็ออกใหม่นะครับ พอเน่าแล้วก็ มันจะแตกเป็นหัวมันหัวหัวใหม่อีกครับปีปีหนึ่งต้องขุดนะครับหนึ่ง คือถึงเวลามัน มันหมดหน้าฝนมันก็จะใส่ ใส่อย่างเงี้ยใส่หัวมันเต็มที่เลยครับมันหัวมันจะแก่มันก็จะต้มอร่อยนะครับ อันนี้เป็นหัวมันโบราณนะผมเอามาฝังฝังเอาไว้ มันก็เป็นหัวขึ้นมา เอาอย่ามากวนใจคุณนกแรง ฮัลโหลฮัลโหล ผมขุดมันอยู่ อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา โอ้ นี่นี่นี่ นี่นี่คอมันครับ คอมันครับ ขุดมันอยู่ขุดมันอยู่ <laughs> หัวใหญ่ เดี๋ยวขุดแล้วจะต้องปลูกไว้คืนนะครับปีหน้ามาขุดอีก ขุดปีละครั้ง ไม่ต้องรอให้ถึงหน้าฝนนะครับพอถึงหน้าฝนแล้วหัวมันจะเน่าแล้วก็มันจะแตกหัวใหม่ขึ้นมา น่าจะนี่เนี่ยรอยปีที่แล้วไม่ได้ไม่ได้ขุด ขี้เกียจขุดเนี่ย รอยปีที่แล้วนะครับ ถอยไปคุณนกแร้ง เนี่ย โอ้หัวใหญ่ไปใส่จะขุดเอาแค่ หัวเดียว เงาเดียวนี่ก็โอ้ เต็มคูถังนะครับเนี่ยโอ้หักเลยเว้ย นี่โอ้ มันอะไรเนี่ย ดู เนี่ย ถอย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 เดี๋ยวจะ สับเอาปลูก สักหน่อย แล้วก็สับบริเวณนี้ครับ เนี่ยปลูกไว้คืนว่ามันจะเป็นขาวๆอย่างนี้นะครับเนี่ยโอ้ นี่หัวเดียวก็ เนี่ยครับ เนี่ย เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเอาส่วนนี้ปลูกปลูกไว้ปีหน้าครับเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาใหม่อีกปีนขึ้นมา นี่สำหรับ สมมติว่าเราเป็นชาวนาเรา ข้าวปีนี้ฝนแรงเรามากินมันก็ได้นะครับนี่หัวหนึ่งหัวหนึ่งเนี่ยปลูกสัก สิบต้นนี่ก็อยู่ได้ โอ้หลายเดือน <laughs> นะครับสมมตินะครับ สมมติไม่ใช่เรื่องอย่างนั้นหรอกแต่ว่า ไอ้มันนี่มันเป็นมันพื้นบ้านนะครับเนี่ย มันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูสิ โอ้โห อาจจะเป็นมันอ่ามัน ลืมถามซื้อมาแล้วลืมถามครับซื้อมาจากตลาด ซื้อมามาต้มกินมันมันอร่อยดีก็เลยเอาส่วนหนึ่งมาปลูกตรงนี้ โอ้โห ถ้าไม่ขุดมันจะเน่า ถอยไปถอยไปคุณนกแร้งโอ้ว้าว เห็นไหมครับหัวใหญ่ครับโอ้โห นี่ เดี๋ยวช่างดูคงได้หลายโลแต่ว่าอันนี้ก็สี่ห้าโลแล้วมั้งเนี่ย ว้าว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  อันนี้เอาไว้ปลูกเนี่ย เดี๋ยวต้องสับส่วนหัวไว้ ปีหน้าก็ขุด กินไม่ไหวก็ แจกชาวบ้านครับแจกเพื่อนบ้าน คนเฒ่าคนแก่ชอบ นี่ครับนี่ อันนี้ปลูกครับเนี่ย อันนี้ เอาไปต้มกินครับโอ้โห นี่นี่นี่เอาไปต้มกินเนี่ย ว้าวว้าว โอ้ ตรงนี้ก็เหลืออีกนี่โอ้ยตายแล้วทำไมมันมากไป โอ้ เดี๋ยวเขามาขุดทีหลังนี่เนี่ยปีที่แล้วผมไม่ขุด ไม่ขุดมันก็เป็นหัวใหม่ขึ้นมานะครับหัวใหญ่อีก เพราะฉะนั้น กินแล้วก็ปลูกไว้คืนหนึ่งแล้วก็กินทุกปี นี่แค่ เง่าเดียวหัวเดียวนะครับ <laughs> หลุมเดียว <laughs> เนี่ย โอ้ นี่ อ่านี่หัวเล็กครับ หัวใหญ่หัวเล็กอ้า โอ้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  ชาโดชาโดคุณถอยไปชาโด เดี๋ยวจะถูกเสียมจะถูก โอ้เสียมนี่ก็ใช้ได้เลย คำว่าเสียมนี่เราสืบทอดคำว่าเสียมมาตั้งแต่ยุคบ้านเชียงนะครับเราตั้งชื่อว่าเสียม เอแต่ภาษา เพื่อนบ้านภาษาเขมรไม่รู้เรียกอะไรลืมถาม ลืมถามอาจารย์ อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญภาษาเขมรโบราณ เดี๋ยวเขาไปถามมันหลัง แต่ว่าจอบเสียมเนี่ยเป็นภาษาไทย ตั้งชื่อมาตั้งแต่ยุคบ้านเชียงนะครับเราสืบมาเงี้ยจอบเสียม ไม่ใช่ภาษาฝรั่งนะครับหรือว่าภาษาประเทศอื่นนะครับจอบเสียมเนี่ย เป็นประวัติศาสตร์อย่างหนึ่ง เอาถอยไปเออ โอ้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  โอ้ยลูกน้องมาเต็ม ลูกน้องมาช่วยขุดเต็มเลย ร้อนไหมคุณชาโด มันหัวใหญ่จริงๆโอ้โห โอ้สับถูกหัวไปอีกโอ้ยตาย โอ้อะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้ เอาเอาเอา ถอยไปถอยไปลูกศิษย์ลูกหา ว้าวว้าว หมดหรือยังเฮ้ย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 อย่ามากวนใจ นี่ เง่าเดียวมันจะได้กี่โลวะเดี๋ยวไปชั่งกิโลดู มันเง่าเดียวมีกี่กิโล อยากรู้เอาแต่ชั่งมาชั่งดู โอ้สับถูกอะไรไม่รู้ เดี๋ยวปลูกใหม่ อืม อือนี่ปีที่แล้วไม่ขุดมันก็เน่าอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นหัวใหม่ขึ้นมา เป็นหัวใหม่ขึ้นมา ก็ใหญ่เหมือนกัน แต่ก็เสียดายไม่ขุดจริงก็ ลืมมาดูนี่ ไม่โอ้ ว้าวว้าวเนี่ย พอแล้วมั้ง แค่นี้เขาเหลือเฟือแล้วอันนี้ก็ไว้มัน เน่าไปเลย ผมไม่คืนดีกว่านี่ <laughs> มันเยอะเกินไป เงาเดียวกินไม่หมดนี่ครับถ้าจะเอาอยู่ได้นี่หัวมันแน่ๆเลยเงาเดียวเนี่ย เอาไว้คืน กินไม่ไหวเดี๋ยวเหลือเอาไปแจกข้างบ้าน แจกแม่ช้างดีกว่า อ้าว เดี๋ยวปีหน้ามันก็โตขึ้นมาอีกครับ กินทุกปีปลูกครั้งเดียวกินหลายปี นี่ครับ หัวใหญ่ๆอ่ะ เห็นไหมครับ ใหญ่กว่ามือผมอีก เหมือนนี่ โอ้ เหมือนเออ เหมือนมือสิงโต เหมือนมือเสือมือสิงโตเห็นไหมครับเนี่ยหรือว่าจะเป็นมันมือเสือครับเนี่ย ดูดูดู ดู เนี่ย ว้าว หลายกิโลครับเนี่ย กินไม่ไหวไม่ไหวเออ โอ้ อันนี้มันเหมือนมันสมองคนว่ะ <laughs> เหมือน brain ครับ brain <laughs> มัน brain ครับเนี่ย ดูว่า เนี่ย ส่วนมันสมองแล้วมั้งเนี่ย โอ้ แค่นี้ครับขุดมัน เดี๋ยวเอาไป แบ่งปันชาวบ้าน